เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จังหวัดอุทัยธานีขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานเฉลิมพระเกียรติครั้งสำคัญ ในการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สี่ กรกฎาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกา เชิญร่วมพิธีพลีกรรมตักน้ำจากสระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ วัดมณีสถิตกปิฏฐารามพระอารามหลวง และบริเวณแม่น้ำสแกกรังปากคลองขุมทรัพย์ อำเภอเมือง อุทัยธานี วันที่ เจ็ด กรกฎาคม เวลา สิบหก นาฬิกา พิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระอุโบสถวัดมณีสถิตกปิฏฐาราม วันที่ แปด กรกฎาคม เวลา เก้า นาฬิกา พิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระอุโบสถวัดมณีสถิตกปิฏฐาราม ชาวจังหวัดอุทัยธานีพร้อมใจใส่เสื้อสีเหลืองและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีสำคัญ ในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบ ร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทย ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด